ฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกยามมื้อเช้า ตกเบิดคืนบ่จักปลาแบบเนาะ กระดากระเดี้ย ฝนริน ยีๆ ยีๆ อยู่ บรรยากาศยามเช้าๆ เย็น หนาวเย็นพี่น้องเอ้ย ฮะ แค่ 6 โมงเลยเด้ มันตกห้ามดอกม่วงอยู่บ่จักแหละ 6 โมง 10 กว่านาทีเลย อุ้ย บ่มีลมมาปาน อุ้ย สะบัดเย็นบัดหนาวแท้ มันจะเข้าผ้าห่มอีกได้คันแนวเนี่ย รถเนี่ย เปิดตาสูงขนาดเลยนะหมอนี่ รถใหญ่ขนาด โอ้ย ยังออกนอกบ่ได้พี่น้องเอ้ย รถฮอนด้านี่ แต่รถจักรเต็มหลังเลย <coughs> เป็นไง
จำนวนขายของแม่กระดาษทิชชู่
จะบ่ได้ถามมันแม่เฒ่าบ่ว่าปลูกอยู่บ่ผักสลัดเอาเมือให้นั่น
โอ้ย แล้วก็ปลูกแล้ว
บรรยากาศเช้าๆ นะพี่น้องเอ้ย ฝนตกเนาะ ฮะ
สวัสดีพี่น้อง บ่สุขทุกคน ลูกชายนอนแล้ว เย็น อากาศดี
ก็ประกาศหยังวะ
ประกาศเก็บเงินเลย
เงินหยังอะนะ
หาเงิน
เออ แต่ละปีน่ะบ่
เออ
เงินเท่าใดก็
40
คันเอาเงินอย่างเดียวน่ะ 40 โอ้ สะออนมะม่วงต้นนี่ เตรียมง่าหักแน่นอนเลย
มันใหญ่น้อยก็ปิดกินมันนะ
เขียวเสวยนี่ได้ หมากมันนั่น
หมากใหญ่ ฮู้เขาว่าหมากใหญ่มันสิใหญ่
มันนั่น มันสุกมันหวานอยู่บ่เนาะ
มัน
บ่ มันน่ะหมากม่วงพวกนี้มันบ่กินสุกนะเขาว่า เขากินดิบ เขากินแบบมันๆ หั่นน่ะ เขากินแบบนั้น
หมอนี่มันบ่ดก มันบ่จับ
เอาไปเอามาต้นนี้สิจับกว่าซ้ำนี่
อ่ะ ก็เป็นปีแรกนะ
เป็นปีทำอิดต้นนี้นะ บ่ สิจับกว่า หมอนี่บัดบ่อยากค่อยจับเท่าใด
ปีแรกเลย ทีแรกมันก็ดอกดกอยู่ มันบ่จับ
จนง่าน่วมลงอันนี้ไป แซงใหญ่เนาะอันนี้เนาะ หัวใหญ่ไหม
หัวดอก หัวหมากมันบ่
ฝนตกเดือน 2 ลาวพี่น้องเอ้ยเนาะ เดือน 2 ลาวก็อยู่ในเดือน 1 สากลนั่นแหละ <coughs> เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันเห็ดเฮาพี่น้องเอ้ย เป็นจั่งใดเนาะ สิไปอัปเดตเห็ดให้เบิ่งก่อน ว่ามันออกหรือยังเนาะ เข้าไปเบิ่งสวนก่อน ฝนตก เบิ่งเครื่องปลูก โอ้ย นะฮะ คือกันแล้วนี่ รถออกไปสิบ่ยุมตีนรถสิบ่
ออกบ่ได้ ออกไปหล่มเลย
ต้องไปตอกลงบ่วะ
ฮะ
เอาจกเอาหยังไปตอกลงบ่
ตอกนี่ก็บ่ได้ดอก รถใหญ่มันหนักส่ำใด
เฮ็ดแนวใดสิบาดนี่สิบ่ล่มสิบ่
ถ้าให้มันเลือกมาอยู่ต่ออีก
คันบ่เป็นปีพู้นแหละเนาะ จังซี่น่ะ มันคือฝนเป็นปี เพราะแห้งระยามมันฝนตกมันสิออกได้บ่บาดนะ นี่เด้เครื่องปลูกปกติ เบิ่งข่อยขุดข่อยถางเด้ จนปวดเบิดแขนนี่ ตะกี้ความหกมันสิเว้าว่าแท้นี่หญ้า พี่หมอบหญ้าพี่ช้างเต็มอยู่ ต้นคันคงคันเค็ก ข่อยเฮ็ดแป้นเอิดเติด เบิ่งดูหมากพริกเพิ่นก็ดี ซะว่าเป็นแนวนี้ เบิ่งดู มันก็อยากเป็นหมากจบเจือเด้นี่ ต้นน้อยๆ นี่จ่อดอก ต้นน้อยๆ นี่จ่อดอก ข้อยลืมเอาขี้งัวมาใส่นี่
อันใด
มะเขือ
บ่ บ่ใส่มันแล้วได้
อันนี้แหละผักสวนครัวเฮานะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเอาโลด เบิ่งเอา เบิ่งเอา
บัวแล้วงามที่สุด
พอได้กินนี่ต้นหอมมันก็ดี พอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเขานี่ก็ดี แต่ถ้าเมือโนนหังบ่จำเป็นสิได้ซื้อดอกพี่สังก็ดี เพราะว่า ของในเฮือนเพิ่นหลายเนาะ แม่เฒ่าเพิ่นปลูกไว้หลาย แต่ว่าผักชีผักหอมเปาะน่ะ
เก็บผักบัวมาคัดตัวอย่าง
มันก้อยมันหงอยทิ่มเบิดเลย
เอองามเฮ้ยเอาอะไรมาใส่ละงามร้อน
เอาหยังมาใส่ ดินโพนนะ
เออ ดินโพนกับผุ่นมาแต่บ้านนะเห็นบ่มันเขียว
สิได้ตำอยู่บ่ซะ
อาจักสิเป็นหมากหรือบ่ ดินอยู่พีมันคือดินอยู่บ้าน
พี่อยากจับบ่
ดอกมันก็มีมันทำมีหมากเห็นบ่
พี่อยากจับ
มันบ่จับ เหี่ยมาโอบเลยคุณ เหี่ยโอบเลย
บรรยากาศดีดีแต่พี่น้องเอ้ยเนาะ
บรรยากาศน่าสนใจ
เออครึ้มครึ้ม
มักเล่นฮะกำลังเป็นดอก
เป็นอากาศที่บริสุทธิ์
เล่นนะคือเป็นยังไง
ไอ้พังหอมเปาะนี่บ่มาหว่านเองเนาะ
ว่านแล้วมันบอกมันจะเห็นบ่
หว่านในไส
หั่นแล้วจะโหดหนักอยู่
เอ้า คือบ่ขุดใหม่จังหว่าน
มันยังเด้มาบอกจำนี้นะประวัตินั่นนี่
มันต้องขุดใหม่จังหว่านผักชีนี่มันเบิดแล้วก็มาหว่านใหม่แล้วนี่
มันจะเป็น
เพราะมันมีฝุ่นมีหยังนี่เฮาอยู่แล้วก็เอาฝุ่น
พูดขึ้น
ถ้าสากกับบ่อยากหว่านเฮามาหว่านในที่โลดนี่ย้ายหมู่
อันนี้เบี้ยวหูก็เดินในสามขุมนี่ไปพดไหนนี่นี่นี่ ก็มาปลูกแล้ว
ย้ายมุม
ยังเดียวนะ พักรวมดอกอยู่ในนี้ จริงมีแต่สะระแหน่ก็ว่าบาดน้ำมันกันหมดเลย
ว่าเขาฟาร์มเห็ดเฮาบัดนี้ พาไปเบิ่งไปชมฟาร์มเห็ดกัน เด้อเข้ามานี่มันจากมือมาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง
ไปพี่น้อง เอาไปเบิ่งเห็ดก่อน มันเป็นอะไร ฟาร์มเห็ดบ่อร่อน มันจะได้ ทุนได้กำไรอยู่บ่เนาะ
มันจะได้ทุนคืนอยู่บ่แค่นั้นแหละบ่หวังเอากำไรก็หวังเอาทุนคืนก่อน
ทุน ยังบ่ออกดอก เฮ้ยออกเลยเฮ้ย ร่อน
ยังบ่ออกดอกว่าซั่น
ปลาตัวเฮาบ่ได้เข้ามาพี่น้องเอ้ย ตกใจ แล้วก็ดีใจ เริ่มออกเลยพี่น้องปลาเถอะเฮาว่ามันยังบ่ออกคือว่าเฮาก็เปิดคือไวแท้ มันอยากขาวๆเนาะเปิดแฟลชนี่บ่ อะไรเลยชื่อว่าหยัง กำลังพี่น้องเอ้ยกำลังงาม มันคือเป็นแบบนี้เนาะภาพเนาะ
ใช่ มันโฟกัสเนี่ยติ
มันบ่โฟกัสนี่แหละ
มันออกกระดอกกระเดี่ยแท้เนี่ย
ป้าพี่น้อง กำลังออก
ออกลายลี
หลาย กำลังอันนั้นดินี่มันก็เป็นแบบนี้ นี่ ดีใจบ่ล่ะ
ออกลายลีแล้วนี่นะนี่
ดีใจบ่ล่ะ ผลงาน
<coughs> ดีใจดีใจออกลายกว่านี้แหงสิดีใจ
กำลังเป็นอะไรนะ
ออกเบิดขูดก้อนแหงสิดีใจ
ปลูกก่อน เบิ้งถอยไป กดได้ไหม นี่เลยพี่น้อง ตัวนี้ออกขากอะไรเนาะ
มึงเดินยังมึงดู น้ำขังมันบอกว่า
ขังใจ
นี่
บอ
บ่ให้ถือปาก บ่ให้ถือข้างปากมัน เดี๋ยวแต่ทางถึง เดี๋ยวมันเน่าเพราะว่าคันถือปากไอ้ยันเสื้อมันเน่ามันยัง
มันหักเรียกมาได้
บ่ให้หดข้างหน้าในนี่
เจ้าคนข้างหน้าบ่
บอกแล้วหดแต่ทางหลังลงสิ มันจังหวะ มันยกหน้ามันก็จะปวดแขนนั่นเลยนะ
<laughs> ยกหน้าคนนี้ปวดแขนอยู่ลูกสาวจะลุกแล้วล่ะ ฮะ
เอ๊ะอันนี้แหละ ยังวะ
โอ้ยกระตั้มมันน่ะแล้ว
สองมือเลยในสายวะ
ตาไม่ติ้ว นี่แหละ คือธุรกิจบาลอนพี่น้องเอ้ย <laughs>
ธุรกิจหน้าใหม่
ธุรกิจใหม่ รายได้ หาเงินซื้อนมให้ลูกชาย
ยังบ่ทันว่าเป็นรายได้
อ้าว
<laughs> จักสิเป็นพี่ชาย
ว่าไปก่อนเลย
จักสิเป็นจังไดพี่น้องเอ้ย
ว่ารายได้จะที่ว่ายัง มันออกที่ได้ไปหาหลอกขายอีกเลยนี่
จุ่มนี่เป็นเท่าไหร่
ว้ายจุ่มบักใหญ่นะ มันเดินดีเลยพี่น้องมันเดินสุดเลยนี่มันเดินสุดถุงแล้วเขาว่ามันก็เสื้อมันเด็ก ที่ขาวๆนี่นะ มันก็เลยออกเลย จริงเขาก็เปิดฟ้าไปจากมือก่อนแล้ว เขาก็เปิดจากมือก่อนนะ ศุกร์เสาร์ เขาก็เปิดได้สองมือพี่น้องเอ้ยก็ออกเลย ไวอหลีเนาะ ที่จริงตอนเขาไปเอาเสื้อนะเขาก็บอกว่าให้รอถึงวันพุธแต่ จังเอาเขาว่าเสื้อมันเดินก่อนเสื้อมันเดินยังบ่เต็มเอาไปก็บ่ได้เปิดฟ้าเขาว่า เขาก็เลยเอามาเลย เพราะมันเสียเวลาเนาะเขาบ่ได้เมื่อคู่อาทิตย์เด้ เมื่อแล้วก็เลยเอามาเลยซะ เอามาก็เอามาไว้ซื่อๆ ที่นี่มันเดินเต็มคือเขาว่าในฮอดอาทิตย์ ก็เลยเปิดบาดนี้เปิดก็สองมือก็ออกเลย ดอกมันก็งามอยู่เนาะ ไม่ล่ะ โอเคบอลลแต่มันยังบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยมันยังอัน จุ้ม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 อยู่ มันหากับยังน้อยๆ
ถ้าเพิ่งว่ามันใหญ่เต็มที่พุ่นแหละ
เออมันใหญ่เต็มที่เลยมัน
มันดอกสำใด
สีดอกจำได้ดอกใหญ่บ่หรือใดๆเนาะ
ดอกใหญ่บ่หรือดอกน้อย
อันนี้ยังบ่หูคักเนาะมันยังน้อยอยู่มันหากับ เป็นอันหนาว ต้องรอเบิ่งพี่น้องเอ้ย แต่อ่อน ป้าออกคักอะไร เวลาเก็บเขาก็จะเก็บอยู่แบบนี้นะ
เก็บเป็นบ่
โอ้ยดึงออกดึงออกแล้ว ออกไปจุก เบื้องบดาฟ้าออกจริงๆอันเจ้าของเสื้อเฮ็ดเพิ่นนะเพิ่นบอกให้เอาฟ้าออก คอมันนะเนาะ คอมันแต่ว่าเฮาเอาแต่ฟ้ามันออกคอบ่ได้เอาออก ลองเบิ่งว่ามีพี่น้องมาอัน คอมเมนต์ว่าบ่ให้เอาออกว่ะก็เลยลองเบิ่ง
FC มาคอมเมนต์ จะไผเป็นไผโลด
ก็เลยลองมันก่อนแต่ว่าเจ้าของเสื้อเพิ่นบอกให้เอาออก เที่ยวที่เพิ่นบอกให้เอาออกเพิ่นอยากได้ฟ้ามันคืนมาจากหรือได
ได้คอ
คอมันคืน เนาะเพิ่นให้
ก็คืนฟ้าก็คืนเอาไปคืนเบิดนั่นแหละ
เอาไปคืนเบิดบ่คืนแต่ทง
ยกเว้นธงมันเอาไปคืน
<laughs> ยกเว้นอันทงเสื้อเฮ็ดบ่ได้ไปคืน
ทั้งนั้น เสียไปขายคืนตรงเสื้อนี่แค่ว่าเสียคืน
ไปสิรับซื้อคืน
เอาเข้าไปหยัดใหม่
บ่ นี่แต่มันจะขาดแหล้วทงบอล นั่นไผสิอยากได้คืน ให้มันขยะขยะ โทรศัพท์มันบ่อยากโฟกัสพี่น้อง ขาวกับขาว มืดกับมืดโพด
เป็ดเนี่ยใช้มาจุกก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 ุก
เก็บภาพไว้ทำนี้เลยพี่น้องเนาะมาอัปเดตนี่แหละ ฟาร์มเห็ดเฮาป้าฟาร์มเห็ดว่าซั่น <laughs> ธุรกิจบ่อลอนเนาะ
ฟาร์มเห็ดฟาร์มเห็ด ฟาร์มเห็ดครอบครัว
มาให้เบิ่งว่ามันออกหรือยัง ฟาร์มเห็ดน้อยๆนี่แหละครอบครัวเฮาเนาะ
ฟาร์มเห็ดครอบครัวครับมันเกินหนึ่งครอบครัวก็ส่งตลาด
ลงตลาด แต่ถ้าออกเบิดเนี่ยมันก็เกินครอบครัวแล้วเขากินรอบหนึ่งสองรอบมันก็เบื่อแล้ว เนาะ
โอ้ยใครที่กินกระดอกกระเดี่ยอะไร
ว่ามัน โอเคพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณที่มาเบิ่งมาชมเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่แน่ก็เบิ่งให้จบคลิปให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะ ขอบคุณขอบคุณล่วงหน้าไปแล้วพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้องเอ้ย